สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง The Final Cut ช่องคอนเทนต์หนังที่ยืนอยู่ข้างคุณ วันก่อนผมนั่งเปิดดูคลิปต่างๆในช่องที่ผมทำไว้ ก็เลยสังเกตเห็นได้ว่าในแต่ละคลิปแต่ละคอนเทนต์ช่วงท้ายของคลิปนั้นจะพ่วงด้วยข้อคิดแง่คิดต่างๆ มากมาย ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเกิดจากแนวคิดในการทำงานที่ว่า ผมอยากจะเติมสิ่งที่มีคุณค่าเข้าไปในทุกๆงานที่ได้ทำในคลิปนี้ผมก็เลยตัดรวบรวมข้อคิดต่างๆ เหล่านั้นมาไว้ให้เราได้ทบทวนกันอีกครั้ง และหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อยนะครับ
ถ้าคุณทำได้อย่างที่ผมทำ แต่คุณไม่ทำ แล้วมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้น มันก็เกิดขึ้นเพราะคุณ
ประโยคนี้ไม่ใช่แค่กระแทกใจโทนี่สตาร์คแต่มันกระแทกมาถึงใจของเราเหล่าคนดูทุกคนด้วยครับ สิ่งที่ดีในสังคมจะเกิดขึ้นได้ก็เพียงแค่คุณกล้าตัดสินใจทำกล้าตัดสินใจทำสิ่งที่ดีคำนี้ฟังดูและเจ็บอยู่ลึกๆนะครับ เพราะสังคมปัจจุบันมีอะไรหลายอย่างที่ทำให้เรารู้สึกแย่ จนบางครั้งไม่กล้าที่จะลุกขึ้นมาทำความดี ช่วยคนกำลังถูกทำร้ายความเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายกับเราก็มี เมตตาคนผิดก็เดือดร้อน แต่สังคมจะดีขึ้นได้จำเป็นต้องมีคนแบบปีเตอร์พาร์เกอร์ เขาช่วยคนอื่นเพราะอยากทำจริงๆ ไม่มีเสแสร้ง ไม่อยากดัง ไม่ตั้งกล้องขณะทำดี ไม่ถ่ายรูปคนที่ยกมือไหว้ตัวเองลงเฟซบุ๊กปิดทองหลังพระและหัวใจฮึกเหิมเมื่อทำสิ่งที่ถูกต้อง นั่นแหละครับคือเขาปีเตอร์พาร์เกอร์
ตอนนี้เจ้ายังไม่เข้าใจ
ลูกเข้าใจมากพอ แต่ลูกยินดีต่อสู้เพื่อคนที่ปกป้องตัวเองไม่ได้
คำว่ายินดีคือความเต็มใจ เต็มใจที่จะช่วยคนอื่นโดยไม่มีข้อแม้ ในโลกปัจจุบันจะมีสักกี่คนที่มีแนวคิดแบบนี้ มองโดยภาพกว้างหลายคนอาจคิดว่าคนแบบนี้นั้นมีอยู่น้อย แต่จริงๆ แล้วคนที่อยากจะเสียสละช่วยคนอื่นนั้นมีอยู่เยอะครับ ถ้าตนมีกำลังมากพอ ไดอาน่ารู้ว่าตัวเองทำอะไรได้บ้าง เธอเลือกใช้สิ่งที่ตัวเองทำได้ นำความรู้ความสามารถของตัวเองที่มีช่วยผู้อื่น นั่นเป็นโจทย์ที่เธอมีสิทธิ์เลือกที่จะทำได้ และพวกเราล่ะครับ ยังมีคนอีกไม่น้อยนะครับ ที่หวังดีอยากช่วยคนอื่นแต่ถูกเบรกไว้ด้วยข้อจำกัด ข้อจำกัดด้านกำลังทรัพย์ ข้อจำกัดด้านกำลังกาย และสุดท้ายข้อจำกัดด้านอำนาจในการมีสิทธิ์ที่จะทำหรือไม่ทำอะไร ง่ายๆเลยครับ ถึงมีเงินมากถึงมีกำลัง ถ้าถูกผู้มีอำนาจไม่เห็นด้วยก็หมดสิทธิ์ แต่กระนั้นก็ไม่ใช่เหตุผลที่จะไม่เริ่มทำอะไรนะครับ มีอำนาจน้อยก็ทำได้ตามกำลังครับ เมื่อหลายๆ คนคิดแบบเดียวกันเข้า ก็รวมเป็นความดีก้อนโตได้เช่นกัน หนังมีเจตนาดีอยากสอนวัยรุ่นเรื่องผลของการกระทำแต่ผมว่าปัญหาใหญ่จริงๆที่หนังเรื่องนี้ควรจะสื่อก็คือทัศนคติของผู้ชายที่มีต่อผู้หญิงจริงๆแล้วผู้หญิงไม่จำเป็นที่จะต้องออกมาเรียกร้องความเท่าเทียมเลยหากพวกผู้ชายรู้จักใช้คำว่าให้เกียรติ นี่ต่างหากที่พวกเธอต้องการจากผู้ชายให้เกียรติพวกเธอจริงๆเหมือนอย่างที่ชอบยกย่องตัวเองว่าเป็นเพศที่มีศักดิ์ศรีผู้ชายไม่ชอบความเจ็บผู้หญิงก็ไม่ชอบเหมือนกันสุดท้ายนี้ความเท่าเทียมจะเกิดขึ้นได้มันต้องเริ่มต้นจากคำนี้คำเดียวครับคือคำว่าให้เกียรติซึ่งกันและกัน
จะคอยติดตาม ไปกับตัวเธอนั้น จนถึงวันที่เธอมา
ฝากลูกด้วยนะเพิร์ธ
ถ้ากูไม่ได้บวช ก็ไม่มีใครได้บวช
เรื่องราวของผีนางนนท์สอนอะไรเรา มันสอนว่าทุกความผิดต้องได้รับการชำระ การกลับใจเป็นเรื่องดี แต่มันก็ไม่ได้ช่วยให้สิ่งที่เราทำผิดไปแล้วมันผิดน้อยลง บาปเก่าต้องได้ชำระ ขณะที่บุญใหม่ที่เราสร้างจะช่วยเสริมชีวิตเราให้ดีขึ้นในวันข้างหน้า ถ้าพี่นาคยอมรับการตัดสินของผลกรรม ยอมรับว่าที่ตัวเองทำผิดมานั้นทำให้ไม่ได้บวช เมื่อยอมรับและชดใช้แล้ว หลังจากตายไปเมื่อเป็นผีหรือจะอยู่ในสถานะไหนก็ตาม ขอแค่ให้ตั้งใจดี คิดดีทำดี ทุกอย่างหลังจากนี้จะดีขึ้นแน่นอน อย่างน้อยถ้าไม่เชื่อเรื่องผลแห่งกรรม ก็อยากให้เชื่อเรื่องผลของการกระทำไว้ก่อน เพราะทำแบบไหนได้แบบนั้น มันหนีไม่พ้นหรอกครับ
ตอนนั้นผมคิดไว้ว่า ถ้าเราอยากจะไป ให้ทันเขา คุณภาพของเราอ่ะมันต้องใกล้เคียงกับเขาให้ได้ให้เร็วที่สุด คุณภาพในที่นี้ของผมไม่ได้หมายถึงเรื่องของอุปกรณ์ในการใช้ครับ ผมหมายถึงเรื่องของคอนเทนต์ต่างๆ สิ่งที่เราจะทำสิ่งที่เราคิดจะทำให้คนดูครับ ผมก็เลยใช้วิธี ที่อาจจะ เฉพาะตัวของผมหน่อยก็คือ เราทำงานชิ้นแรกที่เราทำครับ เราพยายามทำให้มันใกล้เคียง กับคอนเทนต์ช่องคอนเทนต์หนังที่ดีที่สุดณขณะนั้นที่เราคิดว่า เป็นช่องที่ดีที่สุด เป็นมืออาชีพที่สุด แล้วก็ มีคุณภาพที่สุด เราทำออกมาให้ใกล้เคียงเขาให้มากที่สุด ผลที่ได้ออกมา <coughs> มันไม่ดีเท่าเขาแต่มันจะดีที่สุดของเราแล้วมันจะเป็นบรรทัดฐานให้ตัวเราอ่ะสร้างสิ่งที่ดีขึ้นต่อจากตรงนั้นเลย วิธีคิดแบบนี้สำหรับผมแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ต้องมาเริ่มต้นตั้งแต่ศูนย์ใหม่
คนที่เท่ไม่ใช่แค่คนที่หน้าตาดี เก่ง แข็งแรงหรือฉลาดเท่านั้น เรื่องพวกนี้มันสร้างได้ ความเฉลียวในการรู้จักใช้ชีวิตให้มีคุณค่าและมีคุณธรรมต่างหากที่ทำให้คนคนหนึ่งเท่ขึ้นมาได้จริงๆ สุดท้ายนี้ผมหวังว่าทุกๆคนจะค้นพบความเท่ในแบบฉบับของตัวเอง และแสดงมันออกมาให้คนรอบข้างได้รับรู้ ถ้าใครยังไม่รู้ว่ามันต้องเริ่มต้นยังไง ตอนนี้ลองมองไปรอบๆตัวคุณสิครับ ลองทำให้คนที่อยู่ข้างคุณยิ้มได้และมีความสุข นั่นคือจุดเริ่มต้นของความเท่แล้วครับ คำคมที่ 4 จากหนังเรื่อง Doctor Strange ก็คือ บางครั้งเราก็ต้องแหกกฎเพื่อค้ำจุนคุณธรรมที่ยิ่งใหญ่กว่า คำนี้มันมาจากเหตุการณ์ที่ Ancient One ดึงพลังด้านมืดใช้เพื่อให้แข็งแกร่งพอที่จะชนะความชั่วร้าย อันนี้สอนอะไร ถ้าใกล้ๆตัวเราก็คือการทำงานภายใต้กฎขององค์กรครับ การทำตามกฎเป็นเรื่องที่ดี แต่บางครั้งคุณธรรมก็ต้องมาเหนือกฎเกณฑ์ ฉลาดอ่านสถานการณ์ให้ขาด จุดประสงค์ของหมอคือต้องรักษาชีวิต ถ้ารู้ว่าทำแล้วคนเจ็บมีโอกาสรอด ถึงข้ามขั้นตอนได้ก็ต้องทำ ตำรวจต้องพิทักษ์สันติราษฎร์ จะเขียนใบสั่งจะจับใคร ควรดูเหตุดูผลดูสถานการณ์ คำว่ากฎหมายต้องเป็นไปตามกฎหมาย คำนี้ควรใช้กับคนที่เห็นชัดว่าตั้งใจทำความผิดจริงโดยจิตใจที่ชั่ว หากทำหน้าที่อย่างมีธรรมาภิบาลแล้ว มันก็จะเกิดคำว่าสันติราษฎร์อย่างแท้จริง หากวิชั่นได้ใช้ชีวิตที่นานกว่านี้ ก็คงจะเข้าใจว่าการมีชีวิตจิตใจมีความรู้สึกนั้นทำให้เกิดกิเลส เกิดการแบ่งฝักฝ่าย เห็นแก่ตัวและจบลงที่การเข่นฆ่า แม้อันตรอนไม่ได้เกิดก่อนวิชั่นนานสักเท่าไหร่ แต่สิ่งที่อันตรอนมีดีกว่าคือการคิดคำนวณอย่างไม่มีอคติ ไม่มีจิตกิเลสเข้ามาครอบงำ เมื่อตระหนักแล้วว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับภารกิจที่ได้รับมาก็ไม่มีการลังเล ถ้าโลกสามารถเลือกได้ โลกคงต้องการความยุติธรรมที่ตกตะกอนแล้วจากการคำนวณของอันตรอน มากกว่าความยุติธรรมที่ถูกชั่งโดยมายาคติในจิตใจของมนุษย์ นั่นแหละครับ เรื่องราวของอันตรอน จากกลอัจฉริยะที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสันติ แต่ถูกผลักไปให้กลายเป็นตัวร้ายเพียงเพราะต้องการจะทำในสิ่งที่ถูกต้องแต่ไม่ถูกใจ ที่ผ่านมามิสเทอริโอสอนให้เขารู้ว่าความเป็นจริงไม่ได้เป็นดั่งที่เห็นเสมอ เหมือนกับมนุษย์ในโลกปัจจุบันที่เลือกที่จะตัดสินบางสิ่ง หรือคนอื่นจากสิ่งที่เห็นเพียงแค่ไม่กี่นาที หรือแค่จากคำพูดที่บอกต่อๆกันมา แล้วให้อารมณ์อยู่เหนือสติจนลืมความรู้สึกที่ถูกผิด ก่อนควินตินเบคหรือมิสเทอริโอจะตาย เขาบอกกับปีเตอร์ว่าทุกคนต้องการเชื่อ และคนสมัยนี้พวกเขาพร้อมที่จะเชื่อทุกอย่าง คำพูดนี้ของควินตินเบคสะท้อนบางอย่างในใจเรา ที่ทุกวันนี้มีโลกโซเชียลเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ข่าวสารความรู้และสิ่งที่เรารับรู้ครึ่งหนึ่งแทบจะมาจากโลกอินเทอร์เน็ต เรื่องบางเรื่องเชื่อได้พอๆกับที่เชื่อไม่ได้ อยู่ที่มุมมองและประสบการณ์การรับรู้สิ่งต่างๆ มาในชีวิตของแต่ละคน ที่สุดแล้วไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นไหน อายุเท่าไหร่ นอกจากจะต้องเชื่อในสิ่งที่ผสมมาด้วยตัวเองแล้ว ควรมองภาพหนึ่งภาพให้ละเอียดก่อนตัดสินใจว่าภาพนั้นมันเป็นยังไง เมื่อเรามองออกมองถูกต้อง หากเราพูดสิ่งใดออกไปแล้วมีใครกังขา เราก็จะสามารถอธิบายให้คนที่ยังมองภาพเดียวกันกับเราผิดไปนั้น ให้เขาเห็นมืดเป็นสว่างได้ ปีเตอร์พาร์เกอร์ใน Spider-Man Far From Home เคยมองบางสิ่งแค่ผิวเผินจนตัดสินใจผิดพลาด มันจึงเกิดความเสียหายไม่ใช่แค่กับตัวเอง เขาเติบโตขึ้นจากประสบการณ์ พวกเราทุกคนก็เช่นกัน วันนี้ถูกผิดไม่รู้ แต่วันหน้าเราได้รู้แน่นอน และภาวนาขอแค่ว่าให้สิ่งที่เราคิดทำอยู่ในตอนนี้นั้นมันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ในประวัติศาสตร์โลกความขัดแย้งเกิดขึ้นทุกยุคทุกสมัยเสมอ ไม่ว่าประเทศเล็กใหญ่ เห็นต่างกันได้ แต่ขอให้เคารพในสิทธิ์ในความคิดและชีวิตของกันและกันนะครับ
คือการที่เราจะทำงานนะครับ ผมรู้สึกว่าเราไม่จำเป็นต้องถ่อมตนในเรื่องของการทำงาน ผมอยากบอกทุกคนเลยว่าอย่าถ่อมตนในเรื่องของการทำงาน เพราะไม่งั้นจะไม่มีใครเห็นคุณค่าของคุณ รู้ไหมคนเราเขามองคุณค่าของเราในการทำงาน คุณภาพในการทำงาน เพราะฉะนั้นคุณอย่าไปนั่งเกรงใจอยู่ว่ามันจะไปกระทบกับใครในเมื่อเราทำของเราให้ดีที่สุดแล้ว เราทำให้ดีที่สุดของเราอ่ะมันก็จะเป็นผลดีกับตัวเรา เพราะสุดท้ายคืออะไรรู้ไหม ไม่มีใครเขามาดูแลชีวิตเราหรอก มีแต่เรานี่แหละที่จะดูแลชีวิตเรากับคนที่เรารัก เพราะฉะนั้นเราควรที่จะทำให้ดีที่สุด เรามีเท่าไหร่ อย่าไปกัก อย่าไปเกรงใจใคร เรื่องงานอย่าไปเกรงใจ ปล่อยของออกมาให้เยอะที่สุด ไม่ต้องถ่อมตนด้วยเรื่องงาน ผมบอกเลยว่าไม่ต้องถ่อมตน เพราะมันเป็นโอกาสในชีวิตของเรา เป็นโอกาสที่เราจะได้ก้าวหน้า มีเป็นโอกาสที่เราจะได้สร้างคุณค่าให้กับตัวเราให้มากที่สุดณขณะนั้นเราจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียดายอยู่ว่าทำไมตอนนั้นกูไม่ทำให้เต็มที่วะ
มนุษย์ทำให้การอยู่ร่วมกันในโลกเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ยาก
คำคำนี้สะท้อนประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติได้ดีครับ ไดอาน่าอยู่ร่วมกับมนุษย์มากว่า100 ปี เธอได้เจอทั้งในส่วนที่ดีและร้ายของมนุษย์ จากคำสรุปของเธอมันบ่งบอกว่ามนุษย์นั้นเห็นแก่ตัวและหลงระเริงในอำนาจมากกว่าเสียสละ แข่งแย่งชิงดีจนทำให้การอยู่ร่วมกันบนโลกเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ยาก คุณเห็นด้วยกับคำคำนี้ของไดอาน่าไหมครับ ถึงแม้จะไม่อยากยอมรับแต่หลายๆ คนก็เห็นด้วยแน่นอน แต่ในความมืดก็ย่อมมีความสว่าง เราหลายๆ คนยังเชื่อมั่นในความดีที่มีอยู่ในตัวมนุษย์เสมอ ครับ บางครั้งความแข็งแกร่งไม่ได้หมายถึงความแข็งแกร่งจากพละกำลัง แต่มันอาจหมายถึงความแข็งแกร่งและความน่ากลัวจากภายใน นั่นคือแรงขับ เล็กซ์ลูเทอร์ โจ๊กเกอร์ บารอนซีโม และอีริคคิวมองเกอร์ พิสูจน์ให้เราได้เห็นแล้วว่าไม่มีอะไรแข็งแกร่งเท่าปณิธานของมนุษย์ เล็กซ์ลูเทอร์มีปณิธาน ปณิธานนำพาไปหาความรู้ และความรู้คืออำนาจ นั่นคือสิ่งที่เขาเคยเชื่อในตอนแรกครับ แต่ในความเป็นจริงแม้มีความรู้ฉลาดมากแค่ไหน ก็แพ้คนที่มีอำนาจตัดสินใจอยู่ในมืออยู่ดี ฟังดูแล้วมันเจ็บปวดนะครับ ที่อำนาจนั้นเหมือนถูกตีค่าให้กลายเป็นความชอบธรรม ก่อนหน้านี้ทั้งเวนอมและเอ็ดดี้ต่างเป็นไอ้ขี้แพ้บนดาวของตัวเอง แต่การที่ทั้งสองได้รวมตัวกันอยู่บนดาวโลก จึงเป็นโอกาสที่ทั้งสองจะได้ทำสิ่งที่มีคุณค่ากว่าที่เป็นอยู่ได้ ก็อย่างที่บอกหัวใจของพวกเขาแข็งแรง แม้จะถูกมองว่าเป็นไอ้ขี้แพ้มาตลอด แต่เมื่อไอ้ขี้แพ้ไม่คิดจะยอมแพ้ มันก็ต้องมีสักวันที่จะชนะได้ในที่สุด ซิมบิโอตถูกมองว่าเป็นปรสิตที่แฝงร่างกายอาศัยสิ่งมีชีวิตอื่นเพื่อให้ตัวเองอยู่รอด และโดยส่วนใหญ่ก็จะทำลายพื้นที่ที่ตัวเองอาศัยอยู่ในท้ายที่สุด มาคิดดูแล้วซิมบิโอตเป็นเพียงแค่รูปธรรมของปรสิตให้เราได้เห็นชัดเจนในหนังเรื่องนี้เท่านั้น แต่นามธรรมปรสิตที่แท้จริงในความหมายของเรื่องนี้ก็คือมนุษย์ สิ่งมีชีวิตที่นอกจากจะทำลายกันเองแล้ว ยังทำลายสังคมวัฏจักรชีวิตที่ตัวเองดำรงอยู่ และท้ายที่สุดก็ทำลายร่าง host ที่ตนเองเรียกว่าโลก ตลกมากเลยนะครับ เราเรียกสิ่งอื่นว่าปรสิต แต่กลับไม่รู้เลยว่าบางครั้งใจของเราเองก็กลายเป็นปรสิต คำคมที่ 3 เราไม่สามารถกำจัดปีศาจได้ ทำได้แค่อยู่เหนือมัน อันนี้ผมว่าจริงที่สุด มนุษย์ทุกคนไม่สามารถกำจัดกิเลสในตัวได้ จะพูดว่าทุกคนก็ไม่ใช่ครับ แต่มีน้อยมากถึงมากที่สุดที่สิ่งมีชีวิตหนึ่งจะไม่มีกิเลสในตัวเลย เราทุกคนที่ฟังที่ดูอยู่ล้วนรู้ว่าตัวเองมีด้านมืดในเรื่องอะไรบ้าง บางคนด้านมืดเปิดเผยเมื่อเจอป้ายสินค้าที่เขียนคำว่าเซลล์ บางคนมีด้านมืดเรื่องเซ็ก บางก็โลภหลงในเงินตราสิ่งของที่ไม่ใช่ของตน ความอยากได้ล้วนแล้วแต่คือกิเลส คือปีศาจที่ซ่อนอยู่ในตัว เราไม่อาจกำจัดมันออกได้ง่ายๆหรอกครับ เพราะกิเลสมันมาจากความอยาก และไม่มีใครต้องการเอาสิ่งที่ตัวเองอยากออกจากตัว เพราะฉะนั้นแล้วเรากำจัดมันไม่ได้ก็จริง แต่หลายครั้งที่เราก็เอาชนะมันได้ เมื่อเราห้ามใจไม่ให้อยากได้ เราก็อยู่เหนือมัน เมื่ออยู่เหนือมันได้ ปัญหาที่จะตามมาก็ไม่เกิด ท่องเอาไว้ครับ กิเลสมาปัญหาเกิด
เพื่อนผมบางคนเขาอีโก้สูงเขาบอกเฮ้ยมึงต้องทำอย่างนี้ทำอย่างนี้นะชีวิตมึงถึงจะประสบความสำเร็จมึงไม่ทำอย่างเงี้ย มันไม่ใช่นะเว้ย แล้วพอผมไม่ได้ทำตามวิธีไม่ได้ดำเนินชีวิตในแบบที่เขาบอก กลายเป็นว่า เขาไม่พอใจว่าเราไม่ได้สนใจคำแนะนำของเขา แต่ผมอยากให้เขารู้ว่าวิธีจะไปถึงเลข9ของผมผมก็มีวิธีของผมนะ ผมอาจจะดูชิวๆรดน้ำต้นไม้ก็จริง แต่ระหว่างที่ผมไปหาเลข9ของผมผมไปรดน้ำต้นไม้เสร็จผมอาจจะมานั่งทำงาน3ชั่วโมง ผมก็ไปถึงเลข9ของผมได้มันมีวิธีการทำ วิธีที่จะดำเนินไปถึงเลข9ต่างกันนะครับคนเราเพราะฉะนั้นเราไม่6บวก3แบบเขาไม่ได้หมายความว่าเราผิด5บวก4ของเราถ้าไม่ไปทำร้ายใครไม่ไปเบียดเบียนหรือว่าไม่ผิดศีลธรรม แล้วมันได้เลข9คุณทำไปเถอะคุณทำในแบบที่ตัวเองถนัดดีกว่าพิสูจน์ให้เขาได้รู้ว่าเลข9ของเราก็เหมือน มันก็เลข9แบบเดียวกันกับเขานั่นแหละ การทำในสิ่งที่รักและถนัดแล้วก็ วิธีการในแบบของตัวเอง ไม่ว่าคุณจะใช้วิธีไหน6บวก3 5บวก4 7บวก1 8 7บวก2 8บวก1ก็แล้วแต่ แล้วเมื่อคุณได้เลข9ของคุณมา จะไม่มีใครที่จะมาคิดว่าสิ่งที่คุณทำมันผิดเลย ไม่มีใครทำอะไรผิด ถ้าสิ่งนั้นไม่ทำให้ใครเดือดร้อน
วิทยาศาสตร์ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนทำให้ชีวิตดีขึ้น
หรือทำให้จบชีวิต เทคโนโลยีก็เหมือนอำนาจอื่นๆ ถ้าไม่มีเหตุผล ไม่มีหัวใจมันก็ทำลายเรา
เทคโนโลยีก็เหมือนกับอำนาจอื่นๆ ถ้าไม่มีเหตุผลก็ไม่มีหัวใจ มันก็ทำลายเรา เทคโนโลยีเหมือนอำนาจอื่นๆ คำนี้สื่อถึงความเป็นโลกปัจจุบันได้ดีครับ โลกปัจจุบันนี้อำนาจในการต่อรองไม่ได้มีแค่สิ่งเดียว นอกจากกำลัง ตำแหน่ง เงินตรา ก็ยังมีเทคโนโลยีเข้ามาเป็นอำนาจล่าสุด สิ่งที่เหมือนกันของอำนาจเหล่านี้คือ หากใช้มันแบบไม่มีหัวใจ ไม่มีมนุษยธรรม มันก็ทำลายเรา ทุกวันนี้ได้แต่ภาวนาครับ ว่าขอให้คนที่มีอำนาจตัดสินใจเรื่องสำคัญในประเทศของเรานั้น เป็นคนที่มีหัวใจ จงสู้ราวกับเดิมพันไว้ด้วยชีวิต ใช่ครับ มีหลายครั้งที่เราบอกกับตัวเองว่าเราจะเริ่มต้นใหม่ เราจะสู้อีกครั้ง แต่เราลืมใส่แรงฮึดสู้ครับ เมื่อไม่มีแรงผลักดันมันก็ทำให้เรายอมแพ้ได้ง่าย ที่ยอมแพ้ได้ง่ายเพราะเราติดนิสัยว่าแพ้แล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้ การเริ่มต้นใหม่ได้เป็นเรื่องดีครับ แต่เริ่มต้นใหม่ไปเรื่อยๆ คุณจะไม่มีวันชนะ จงคิดสมัยดีกว่าว่าคนเรานั้นไม่ได้มีโอกาสที่ดีเข้ามาได้ง่ายๆ จงรักษาโอกาสนั้นไว้ และสู้ด้วยความรู้สึกที่ว่าเราจะทำมันให้เต็มที่ในทุกจุด ทำอย่างสม่ำเสมอใส่ใจทุกรายละเอียด ยอมเสียเวลาศึกษามัน เมื่อเราเต็มที่ทุกจุดแล้ว เชื่อเถอะครับว่าโอกาสแพ้นั้นมีน้อยมาก และนี่แหละครับคือจุดประสงค์ของคำว่าจงสู้ราวกับเดิมพันไว้ด้วยชีวิต โจ๊กเกอร์เป็นแค่สัญลักษณ์ของผลการกระทำที่ไม่ดีของผู้คนในสังคม ไม่ต่างจากแบทแมนที่แบทแมนถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความกลัวของอาชญากร เขาเกิดขึ้นจากความเน่าเฟะของสังคมเช่นเดียวกับโจ๊กเกอร์ เพียงแต่แบทแมนถูกสร้างขึ้นโดยการกระทำของอาชญากร ส่วนโจ๊กเกอร์เกิดขึ้นโดยการกระทำโง่ๆของคนทั่วไป ดังนี้จึงอาจคิดได้ว่าทั้งแบทแมนกับโจ๊กเกอร์ต่างฝ่ายต่างสามารถสร้างตัวตนของอีกฝ่ายขึ้นมาได้เช่นกัน ฮีโร่แบบแบทแมนสามารถสร้างโจ๊กเกอร์ได้ และวายร้ายแบบโจ๊กเกอร์ก็สามารถสร้างฮีโร่แบบแบทแมนได้เช่นกัน แต่บทสรุปของแบทแมนกับโจ๊กเกอร์คือการไม่ถูกยอมรับในสังคมเพราะอะไรรู้ไหมครับ ก็เพราะว่าความรุนแรงไม่ใช่คำตอบของการแก้ปัญหาครับ การรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเราต่างหากที่จะช่วยให้สังคมดีขึ้น อย่างคำพูดที่ว่าความมืดไม่สามารถขับไล่ความมืดได้ มีเพียงแค่แสงสว่างเท่านั้นที่สามารถทำเช่นนั้นได้ครับ และความเกลียดชังไม่สามารถไล่ความเกลียดชัง มีเพียงแค่ความรักเท่านั้นที่สามารถจะทำเช่นนั้นได้
เรื่องของความรู้สึกอ่ะมันดึงออกยากมาก แต่นะด้วยคนที่วัยอายุ40ต้นๆแล้วเนี่ยมันเจอสิ่งที่รู้ว่า เราไม่สามารถแก้ไขอะไรได้แล้วอะเราอย่าเอาสิ่งที่เราไม่สามารถแก้ไขได้อะ มาทำให้วันนี้เรา ไม่สร้างไม่พัฒนาตัวเองดีกว่าอย่าทำให้ปัญหาที่เราแก้ไม่ได้มันหยุดนิ่งเรา สารกระตุ้นไม่ว่าคนจะดูมากหรือน้อยน้าไม่ได้สนใจยอดวิวหรือเงินที่จะได้จากตัวนี้น้าสนใจแค่ว่า คนที่ดู10คนนั้นน่ะ20คน100คน1,000คนนั้นน่ะ เขาเอาไปเปลี่ยนชีวิตของเขาได้ในทางที่ดีขึ้น
ความตายทำให้ชีวิตมีความหมาย ยามได้รู้วันสิ้นสุดของชีวิตนานแค่ไหนก็สั้น คนเราทุกคนล้วนมีคำถามคลาสสิกอยู่ในหัวว่าเราทุกคนเกิดมาเพื่ออะไร คำตอบของแต่ละคนแตกต่างกันตามสถานการณ์ของชีวิตครับ บางก็ว่าเกิดมาเพื่อดิ้นรนและตายไป บางก็ว่าเกิดมาเพื่อเรียนรู้ชีวิต หรือไม่ก็ยังไม่มีใครหาคำตอบให้กับตัวเองได้ ความตายทำให้ชีวิตมีความหมาย ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าคนส่วนใหญ่ล้วนกลัวความตาย ยิ่งคนที่ได้รู้ว่าตัวเองกำลังจะตาย หรือได้เห็นคนใกล้ชิดตายโดยไม่ทันได้บอกลา เราจะฉุกคิดได้ทันทีว่าชีวิตนั้นมีค่ามากขนาดไหน เมื่อความตายใกล้ตัวคำถามประดีประดัง หากอยู่ดีๆต้องหายไปจะได้มีโอกาสขอโทษคนที่เราอยากขอโทษไหม คนที่เราห่วงจะอยู่อย่างไร สิ่งไหนที่ทำค้างไว้ใครจะสานต่อ และจะมีคนจดจำเราไว้ในหัวใจได้นานขนาดไหนกว่าจะลืมเลือนไปตลอดกาล ครับ ชีวิตเรามันมีความหมายขึ้นจริงๆครับจงทำทุกสิ่งให้ดีที่สุดก่อนที่จะไม่มีโอกาสทำ เพราะเมื่อวันสิ้นสุดของชีวิตมาถึง แม้เกิดมานานแค่ไหนเราก็จะรู้สึกว่ามันสั้นมาก แชดวิก โบสแมนได้รู้ข่าวร้ายว่าตัวเองเป็นมะเร็งตั้งแต่ปี 2016 แล้วครับ 4 ปีที่เขารู้ว่าเขาจะต้องตายลงในสักวันหนึ่ง แต่จะร้องไห้ฟูมฟายหรือหมดอาลัยมันก็ไม่ใช่เรื่อง แชดวิกเลือกที่จะใช้ชีวิตช่วงสุดท้ายทำงานที่เขารัก ไม่แสดงความอ่อนแอเจ็บปวด หรือแม้กระทั่งแววตาที่หวั่นใจในบางเวลาให้ใครได้เห็น ผมนึกไม่ออกเลยว่าเขาทนรับความเศร้าที่รู้ว่ากำลังจะจากคนที่รักไปได้ยังไง หัวใจต้องแกร่งขนาดไหนถึงซ่อนเรื่องพวกนี้เอาไว้ได้ ตลอด 4 ปี หนังที่เขาเล่น ทุกความทุ่มเท ทุกรอยยิ้มที่มีให้เด็กและคนรอบข้าง คอยเดินสายให้กำลังใจกับคนที่ประสบความโชคร้ายอย่างที่เขาเจอ นี่ใช่ไหมคือการใช้ชีวิตทุกวันให้ดีที่สุดเหมือนเป็นวันสุดท้าย หนึ่งในคุณสมบัติของฮีโร่ก็คือ แม้รู้ตัวว่าไม่อาจจะชนะ แต่ก็ยังยืนหยัดสู้ทำสิ่งที่ถูกต้องจนถึงที่สุด คุณโคตรหัวใจแข็งแกร่ง เราจะรักและคิดถึงคุณเสมอ แชดวิก โบสแมน
ในวัฒนธรรมผม ตาย ไม่ใช่จุดจบ แต่เหมือนเป็น จุดเริ่มเดินใหม่
สุดท้ายนี้ผมเชื่อว่าทุกคนที่ได้เข้ามาดูคลิปจากช่อง The Final Cut คงมองเห็นถึงความตั้งใจจริงและความรักในการสร้างช่องนี้ขึ้นมา ผมไม่ขออะไรมากครับ ขอแรงคุณแค่ช่วยกันกดไลค์ให้กำลังใจ กดแชร์และกดติดตามช่องนี้เพื่อเป้าหมายที่ผมตั้งไว้ว่าอยากให้ถึงล้านซับไวๆ ขอสัญญาว่าไม่ว่าช่องนี้จะมียอดซับอยู่ที่เท่าไหร่ ผมจะพยายามทำคอนเทนต์ให้มีคุณภาพใกล้เคียงหรือเทียบเท่ากับช่องที่เป็นสตูดิโอใหญ่ให้ได้อยู่เสมอ สุดท้ายท้ายสุด ผมน้าเดี่ยวและ The Final Cut ขอกล่าวคำว่ารักคุณ ขอบคุณและสวัสดีครับ